เบาะเดิมติดรถตู้กับเบาะเดิมปั้นใหม่ต่างกันยังไง นี่คือ เบาะเดิมของรถตู้ อันนี้จะเป็นตัวหน้าสั้น 2005 ถึง 2019 นะฮะ ก็ทรงประมาณนี้ เดี๋ยววัดให้ดู ที่พิงจะอยู่ประมาณ จากที่นั่งเลยนะ ก็อยู่ประมาณ 59 58 เซน แล้วก็มีหมอนเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 20 เซน ความกว้าง จากกว้างที่สุดนะ มันจะมีเว้าขึ้นไป ก็อยู่ประมาณ 40 41 เซน เดี๋ยวพอนั่ง เดี๋ยวนั่งให้ดู พอนั่งแล้ว เบาะมันจะแคบประมาณนี้ ส่วน ที่นั่งสูงสุดตรงนี้อยู่ที่ กับชนที่สูงนะก้นจะอยู่ประมาณนี้ อยู่ประมาณ30 39 เซน มาดูข้างๆกัน พอดูข้างๆแล้วเห็นไหมบางไหม กับที่นั่งแคบ นะแล้วตอนนี้เอนได้นิดเดียวเดี๋ยวปรับให้ดู เอนได้สูงสุดแค่นี้ชนแล้ว ถามว่าปรับเอนได้อีกไหมสามารถทำได้ แต่พอทำแล้ว ตรงนี้จะดันหลัง นั่งจะลำบากแล้ว นะเขาถึง แต่ตัดแต่งตรงนี้ด้วยเวลาปรับเอนแล้ว แต่เบาะเดิมทำไม่ได้นะเป็นเบาะใหม่ไม่งั้นมันจะ ผ้ามันจะย่น เดี๋ยวเราไปดู เบาะปั้นแล้วดีกว่า นี่คือคร่าวๆ ประมาณนี้บางๆแค่นี้เลย เดี๋ยวไปดูทรงที่เรา ผ่าแล้วก็ปั้นหัวเต็มกันดีกว่า ทรงประมาณนี้นะ กระบอกเดิม 2005 ถึง 2019 ก็จะมีเบลต์มาให้ ไปดูกันครับ ส่วนมากเขาจะผ่ากัน โอเค เดี๋ยว ยังเคไม่ได้ นี่คือเบาะที่เบาะเดิมเมื่อกี้แหละแต่ว่าผ่าแล้ว ตัดแต่งแล้วมาดูความหนา ความใหญ่กัน นะ เห็นไหมตรงนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาแล้ว ทำให้ดูทรงแบบดูบึกบึนดูแบบดูมีอะไรอะ่ะ ก็มีลายเส้นประมาณนี้ ความหนาเนี่ย15 เซน ดูแล้วหนากว่าเมื่อกี้เยอะเลยมาดูข้างๆกัน นะฟองน้ำเยอะขึ้น เดี๋ยวมาดูที่พิง เพิ่มมันจะเพิ่มตรงนี้ เพิ่มมาอีกนิ้วกว่าก็เป็นประมาณ44เซน นะครับความสูงจาก นี่มานี่เลยไปดูเท่าไหร่ อยู่ที่66อันนั้นรวมกันประมาณ60กว่าเหมือนกันตอนนี้66ตัดหมอนออก หมอนเต็มรับศีรษะ ก็คือจะได้ทรงนี้เลยจะสวยกว่านะอันนั้นจะดูเล็กใช่ไหม ทำอันนี้ดูให้ดูใหญ่ขึ้น มาดูที่นั่งกัน ที่นั่ง จากชนเนี่ยออกมาอยู่ที่44เซน อันนั้น42ออกมาประมาณ2เซนแต่ดูใหญ่ขึ้น เดี๋ยวนั่งให้ดู ตอนนี้ผ่าแล้วปรับแล้ว เอนได้ประมาณนี้เลย ถ้านั่งกันไม่เยอะนะถ้าไม่งั้นจะชนข้างหลัง แล้วดูตรงนี้ ตรงนี้ผ่าแล้วนิดนึงแต่ก็ยังดันอยู่ ก็ใช้ให้เอนได้เยอะขึ้นกว่าเดิมนิดนึง เนี่ยอย่างเงี้ยนั่งได้ เอนได้ สำหรับไปกันไม่กี่คนนะ มันจะได้ไม่ดันหลังมาก ดูรูปทรงกัน ทรงทำให้ดูตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ก็สบายเพิ่มขึ้นอีก เยอะเยอะเลย ก็คือตรงนี้จะเต็มขึ้นรองรับ ขาเราได้เยอะขึ้นอันนั้นจะสั้นกว่านี้หน่อยนึง ทำให้เราดูขาเราดูตก นะอันนี้มันจะโอบรับขาเราให้เรา มั่นคงขึ้นนะนั่งสบายขึ้นแล้วก็ปรับตรงนี้ ตัดแต่งออกแล้ว ก็สามารถเอนแล้วก็นั่งสบายขึ้นเอนประมาณนี้ ได้อยู่เยอะกว่าของเดิมเยอะเลย อันนั้นดูแบบ เล็กๆนะครับอันนี้ทำให้ดูใหญ่ขึ้น แต่ถ้าดี3แถวดีกว่า นะนั่งสบายขึ้นกว่านี้ เพราะว่า3แถวมันจะ พื้นที่ตรงนี้จะออกมาถึงตรงนี้เลย นะเบาะก็อยู่ประมาณนี้ คือความใหญ่มันจะใหญ่กว่า เดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปหน้า อันนี้ให้ดูเบาะ4แถวนะครับระหว่างเบาะเดิมๆกับเบาะปั้น อันนี้ก็เป็นเข็มขัดเดิมเหมือนกัน คาดเอว สามารถใส่เป็นรัดนี้ได้ อันนี้ไม่ใช่ของทางร้านนะ นี่ให้ดูคร่าวๆว่าความแตกต่างกันเพราะเรื่องทรงมันเล็ก ของทางร้านจะใหญ่กว่านี้ ประมาณนี้ พอทำเสร็จแล้วก็จะมีปิดขาเบาะให้ เก็บงานเพื่อความสวยงามนะครับ ส่งประมาณนี้ตัดสินใจกันดูว่า ทำไมเราต้อง แปลงเบาะเดิมให้เป็นเบาะหนังแล้วก็ปั้นหัวเต็ม พอมันใหญ่ขึ้นใช่ป่ะ เอนได้การเดินทางจะได้สะดวกเดินทางนั่งถ้าตัวตรงเงี้ยมันไม่ไหวใช่ไหม ลูกค้าบ่นแน่นอนหรือไม่ก็คนในครอบครัวเราบ่นแน่นอน เราต้องทำให้สบายที่สุด ความสบายนี่แหละ มี ทำเบาะเพื่อความสบายเพราะเดิมๆมาจริงๆรถมันเป็นรถ เพื่อการโดยสารโดยแท้จริง นั่งอย่างเดียว อันนี้เราเอาความสบาย เข้ามาในรถ โดยการเปลี่ยนเบาะเสริมเบาะ ให้มันดู ใหญ่ขึ้นแล้วก็นั่งสบายขึ้น ใช่ไหมมันจะเล็กลงนิดนึงนะ มันจะขยับตัวลำบาก สำหรับเบาะสี่แถว โอเคอย่าลืม กดติดตามกันไว้ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูเบาะ3แถว VIP กัน นะ สวัสดีครับ